สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ วันที่ สี่ธันวาห้าสี่นะครับ เรามาสำรวจโรงรถของรห้าพันสามนะครับ การทำงาน การจัดระเบียบโรงรถ ของรห้าพันสามนะครับ ซึ่งสถานที่ตั้ง ตั้งอยู่ที่ ตำบลท่าประดู่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับ ดูโรงรถ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากเลยนะครับ นี่รถจิ๊บของรห้าพันสามนะครับ สวยงามสะอาดทุกคันนะครับ สภาพโรงรถนะครับ เราก็มาดูในส่วนของสำนักงานมีมอเตอร์ไซค์จอดสองคันมีหมาหนึ่งคันเอ้ยหนึ่งตัวนะครับ พูดผิด เข้ามาดูนะครับ ตารางการใช้รถนะครับตารางการใช้รถ มี ใช้วันไหนใครเป็นคนขับรถหมายเลขอะไร ไปที่ไหนเนี่ยมีบอกเรียบร้อยครับ รายชื่อสิบเวรครับมีครับสิบเอกนพรัตน์เกตทอง คนขับเตรียมพร้อมว่าสิบเอกสุนทรจิตวิลานะครับ แต่จ้างเวรให้สิบตรีขจรศักดิ์เข้าแทนครับ มาดูครับ เอามาดูครับสภาพ ชากาแฟมีพร้อมนะครับ พร้อม มาดูข้อมูลยานพาหนะนะครับ เดี๋ยวมาดูมี อ้าว อะไรเนี่ยเราแค่มาอยู่ตรงนี้ ไม่รู้พม่าคนงานพม่าหรือเปล่าครับ สภาพอะไรเนี่ยครับ สงสัย ไม่มีที่พักพิงครับ